สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ามีการค้นพบแนวแร่ลิเธียมประเภทสปอดูมีนนะครับในภูมิภาคตะวันตกของประเทศจีนและทรัพยากรลิเธียมในทะเลสาบเกลือบนที่ราบสูงชิงไห่ทิเบตซึ่งเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากส่งผลให้จีนนั้นมีปริมาณสำรองลิเธียมในทะเลสาบเกลือมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกในเวลานี้ นอกจากนี้คณะนักวิจัยของจีนยังจะเอาชนะความท้าทายทางเทคนิคครั้งสำคัญด้วยการสกัดลิเธียมจากเลปิโดไลต์ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีปริมาณลิเธียมสูงแต่แปรรูปได้ยากแล้วก็มีต้นทุนในการแปรรูปสูงอีกด้วยสำหรับลิเธียมนั้นเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมเกิดใหม่หลายประเภทนะครับซึ่งรวมถึงอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าระบบกักเก็บพลังงานการสื่อสารเคลื่อนที่การรักษาพยาบาลและก็เชื้อเพลิงเพื่อเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์อีกด้วย ทั้งนี้คณะผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์กันว่าการสำรวจลิเธียมภายในประเทศที่เพิ่มขึ้นของจีนจะช่วยลดการพึ่งพาการจัดหาจากต่างประเทศและส่งผลให้ตลาดลิเธียมระดับโลกนั้นสมดุลมากยิ่งขึ้นความเคลื่อนไหวจากสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งประเทศจีนซึ่งสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็เปิดเผยนะครับว่าจีนนั้นมีความก้าวหน้าสำคัญด้านการสำรวจลิเธียมโดยปริมาณสำรองของลิเธียมเพิ่มจาก 6% เป็นถึง 16.5% ของปริมาณสำรองลิเธียมทั่วโลกและกลายเป็นประเทศที่มีปริมาณลิเธียมสำรองเป็นอันดับ 2 ของโลกขยับขึ้นมาจากอันดับ 6 ความเคลื่อนไหวตรงนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับการค้นหาทรัพยากรแร่ธาตุนะครับโดยเฉพาะแร่ธาตุหายากของจีนนั้นก็ทำอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ของจีนก่อนหน้านี้ก็เจอแหล่งก๊าซเจอแหล่งน้ำมันและก็ทรัพยากรอื่นๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับจึงจะเห็นได้ว่าจีนนั้นเนี่ยพยายามในการที่จะค้นหาแหล่งทรัพยากรภายในประเทศของตัวเองแทนที่จะไปพึ่งพาหรือว่าซื้อมาจากต่างประเทศนอกจากนี้จีนเองนั้นยังดำเนินการในการที่จะหาแร่ธาตุสำรองอื่นๆเข้ามาเพื่อเก็บเอาไว้นะครับในการใช้งานในอนาคตรวมถึงเรื่องของพลังงานสำรองจีนเองนั้นก็มีการดำเนินการในการจัดการพลังงานสำรองไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็จะได้เห็นว่าจีนนั้นมีการเตรียมการเรื่องพวกนี้อย่างต่อเนื่องดังนั้นการที่จีนมีปริมาณสำรองของลิเธียมพุ่งสู่อันดับ 2 ของโลกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็คงจะต้องรอดูกับความเคลื่อนไหวว่าพวกเขาจะสามารถนำเอาลิเธียมที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาใช้งานได้เมื่อไหร่รวมถึงการสกัดลิเธียมที่ผ่านจากตัวเลปิโดไลต์ซึ่งทำได้ยากนั้นพวกเขาจะดำเนินการได้อย่างไรนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA internewsในทุกๆวันเรามีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ